สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานเราก็มีไลฟ์สดกันนะครับนะฮะก็ในช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะทางตอตอนะครับ เป็นช่องหลักนะครับ Lifestyle by ยุทธนะครับนะฮะ เมื่อวานมีได้พูดคุยนะครับที่เข้ามากันเยอะนะครับในแอปของ Easy นะครับ Easy ที่เห็นตอนนี้นะครับที่มีการโฆษณานะครับ หรือในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่ยุทธเห็นก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอนะครับ Easy เนี่ยนะครับก็เป็นเครือเดียวกันกับพวกมงคล เค เค ฉับไวนะครับ เมื่อก่อน Easy เนี่ยจะเป็น Eagle Credit นะครับ ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อ Easy นะครับ Easy สินเชื่อ สินเชื่อ Easy นะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นมี สอง ตัวนะครับ Easy สินเชื่อนะครับ จะตัวสีม่วงๆน้ำเงินนะครับนะส่วนสินเชื่อ Easy เนี่ยสีเขียว นะฮะเห็นใน Play Store อยู่แล้วนะครับสองตัวนี้นะครับเมื่อวานนะฮะที่ยุทธได้ไลฟ์สดนะครับ มีคนเอ่อเข้ามาพิมพ์กันเยอะนะครับในคอมเมนต์นะฮะว่ามีทั้งจ่ายเป็นงวด เจ็ด วันนะครับ แล้วก็เป็นงวด สิบห้า วันนะครับ บางท่านเนี่ยได้ Easy สินเชื่อเนี่ย หมื่นแปดพัน นะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยถ้า หมื่นแปดพัน เนี่ย ต้องกู้มาเป็นระยะเวลานานแล้ว เพราะว่าแค่ตัวเดียวนะ Easy อ่ะปกติแล้วนะครับ อย่าพูดถึง Easy เลย ปกติทุกตัวเนี่ยนะครับจะให้เราหลักพันนะฮะทุกวันนี้ที่ผมเห็นนะ ก็จะมี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทก็มีนะครับ อันนี้หลักร้อยนะที่ต้องจ่ายคืน หนึ่งพันสองร้อย กว่านะครับ แล้ว Easy เนี่ยอชอบให้อยู่ที่ประมาณเนี่ยตอนนี้เท่าที่เห็นนะนะครับเริ่มเริ่มจะมี หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ต้องจ่าย สามพัน สองพันหนึ่งร้อย ต้องจ่าย สามพันห้าร้อย แบบเนี้ยมันดอกเบี้ยนี่มันเกินไปนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งมันยอดสูงแต่เมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่า หมื่นแปดพัน โอ้ถ้า หมื่นแปดพัน เนี่ยต้องกู้กับมันเนี่ยเป็นระยะเวลา นานพอสมควรนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนได้ เพราะว่าแรกๆมันคงให้หลักพันนะครับ แต่ถ้าเรามีการจ่ายไปเรื่อยๆนะครับอ้าวเริ่มเป็นลูกค้าที่ดีกันแล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าการที่คุณอ่ะจะเป็นลูกค้าที่ดีเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี อ่ะคุณเสียดอกไปเท่าไหร่แล้ว หลายๆท่านก็คงจะทราบตัวเองดีนะครับ ว่าเสียดอกไปเนี่ย แทบจะต้นด้วยซ้ำนะฮะจะถึงต้นอยู่แล้วนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยสูง นะครับ ก็เขาก็แจ้งมาว่าเออหมื่นแปดเนี่ยเออ คือกู้มาเป็นเดือนแล้วนะครับ มีหมุนเวียนจ่ายไปบ้างอะไรบ้างนะครับ และยอดมันก็เพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆ ต้องบอกทุกท่านก่อนว่า หลายท่านเนี่ยที่บอกว่าจะเลี้ยงยอดนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเลี้ยงยอดแบบเนี้ยให้มันได้ยอดสูงขึ้นมาเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะจ่ายด้วยซ้ำนะฮะถ้าจ่ายแล้วมันก็วนเวียนอยู่แบบเนี้ยดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ หมื่นแปดพัน เขา ได้มาเนี่ยเป็นงวด สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วันเนี่ย มีทั้งสี่งวดหกงวดก็แล้วแต่นะครับว่าคุณน่ะจะได้อนุมัติจากไอ้พวกแอปเถื่อนเนี่ยเท่าไหร่แต่ผมบอกเลยนะครับ ไอ้หมื่นแปดตรงนี้นะครับคุณน่ะเสียดอกมาเท่าไหร่แล้วนะครับผมว่าหลายพันแล้วแหละนะฮะเขาก็เข้ามานะครับมาคอมเมนต์นะฮะว่าหยุดจ่ายแล้วแหละทีนี้ต้องบิดได้แล้วนะครับอาจจะถึงกำหนด กี่วันนะครับ สองสามวันนี้จะถึงกำหนดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะบิดแล้วนะครับใครที่เข้ามาในไลฟ์สดผมนะครับต้องหยุดครับ ไม่งั้นเหมือนกับว่าคุณไม่ได้มาเจอผมนะครับมาเจอผมตอนนี้นะครับก็ยังดีกว่าไม่เจอเลยนะฮะอาจจะเสียไปเยอะแล้วก็ตามนะครับนะฮะทุกอย่างมันเป็นบทเรียนนะครับใครที่โดนพวกแอปเถื่อนน่ะยังไงยังไงก็ต้องเจอผมอยู่ดีเพราะว่าในโลกโซเชียลนะครับ เอ ไอ ก็จะส่งถึงอยู่แล้วนะครับใครที่โดนพวกแอปเถื่อนเพราะว่ายุทธพยายามทำคลิปนะครับหลายๆช่องทางนะครับนะฮะหลายๆช่องสำรองมากนะฮะเพราะว่าแอปแต่ละแอปเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนชื่อเริ่มโผล่มาเรื่อยๆนะครับมีใหม่เสมอครับนะฮะอายุเก่าเมื่อที่ผมทำคลิป สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยยังโผล่มาเลยกระเป๋าเงินงาช้างที่ผมเคยลงคลิปวิดีโอไป นะฮะเมื่อวานก็มีสุขเงินนะครับแอปสุขเงินที่ถามกันมาเยอะนะครับเถื่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเห็นอยู่ใน Play Store ด้วยซ้ำนะวันนี้ก็เพิ่งเข้าไปดูนะครับแล้วก็มีกู้เงินง่ายๆนะครับเมื่อวานก็พูดคุยกันอยู่นะครับเริ่มพูดถึงเรื่อยๆนะฮะมีทั้งเงินบินด้วยนะครับถามว่าเฮ้ยไอตัวพวกนี้นะครับมันมีการประจานไหมยุทธต้องบอกตรงนี้ก่อนว่า ถ้ามีหลายๆท่านนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยนะฮะเพราะว่ายุทธต้องอัปเดตแทบทุกวันนะครับว่าตัวนี้มันมีการประจานไหมถ้ามีผมจะตอบว่ามีนะครับ คือต้องบอกว่าทุกๆตัวเนี่ยบางท่านเนี่ยคนในประเทศไทยเนี่ยอาจจะเจอกันน้อยนะครับอาจจะไม่เอ่อแบบว่าอาจจะไม่ได้กู้นะครับตัวที่มันนิยมอย่างเช่นซับพัดฉับไวอีซี่อย่างเงี้ยจะตอบได้ทันทีเลยเคนโมบายอินเตอร์โมบายเนี่ยว่ามันมีการประจานหรือเปล่าเพราะว่าพวกเราเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันตลอดครับนะต้องบอกตรงนี้ก่อนนะฮะ เมื่อวานสรุปได้ง่ายๆนะครับมีสี่ตัวนะครับที่เห็นเข้ามาในไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวยุทธจะคอยอัปเดตกับช่องนี้ไปเรื่อยๆนะนะครับก็มีสุขเงิน กู้เงินง่ายๆสินเชื่อ อีซี่ และ อีซี่ สินเชื่อนะครับนะฮะทุกๆตัวนะครับเป็นแอปเถื่อนครับนะฮะยังไงก็ต้อง แจ้งทุกคนไว้ด้วยนะครับว่าบิดได้เลยครับไม่ว่ามันจะเป็นงวดเจ็ดวันหรือสิบห้าวันนะครับคุณต้องรอดเชื่อผมดิ